นี้ผมจะรีวิวรหัสในรหัสใหม่ในเกม Blox Fruits ของผมนะครับ รหัสที่ผมเพิ่งสร้างใหม่ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ คือเลเวลร้อยแปดสิบนะครับ ของทุกอย่างนี้คือแบบไม่ค่อยตึงมากนะ อาวุธไม่ค่อยตึงมีกระบองดาบอะไรพันพันกว่านี่แหละแต่ส่วนผลเนี่ย อันนี้ซื้อราคาในราคาห้าหมื่นผลนะครับ ผมจะคิดตังราคาสิบบาทนะครับ อันนี้สิบบาทนะเป็นผลยางผลนี้สิบบาทสิบบาท อันเนี้ยราคาสิบห้าบาทเพราะผมชอบ ผลไฟเนี่ยราคาแบบมันสวยของเอสเนี่ยราคาขายสักสิบห้าเหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือแจกฟรีหมดเลยนะครับฟรีสำหรับฟรีนะครับ นี่คืออันตอนใช้ผลแสงนะครับ ตึงนะครับ ใครที่ได้ไปแบบมี Robux ราคาแบบสี่สิบห้า Robux นะตอนนี้มีสี่สิบห้า Robux นะเออชุดนี้ก็ตึงอยู่ส่วนขั้นเนี่ยขั้นไม่ต้องพูดถึงนี่ครับขั้น แต่ละขั้นแบบตึงเกินนะดีพีหน้าเราจะมารีวิวรหัสใหม่นะครับ คือแบบรหัสเลเวลสี่หมื่นไม่ดิมีตังอยู่สี่หมื่นนะครับที่จริงเราไปสุ่มผลหมดแล้วล่ะสุ่มผลได้ได้ผลน้ำแข็งนะครับ เทคนิคก็คือแบบผม ทั้งหมดรหัสนะครับผมขายราคาแป๊บนึงนะขอผลละก่อนละการฟรีสิบห้าบวกอีกสิบบาทก็เป็นยี่สิบห้านะครับ บวกอีกสิบห้าก็เป็นสามสิบแล้วก็ไปสี่สิบนะครับห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบผ้าคลุมราคาห้าหมื่นผมขายราคายี่สิบครับ เป็นหกเจ็ดเจ็ดสิบครับ อันนี้แปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ โอเคนะครับ ของทุกอย่างก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ใครที่อยากซื้อก็ซื้อนะครับ รวมขั้นเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบก็แปดหนึ่งสี่สิบเป็นห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ผลแสงนะครับ แพงได้ราคาสองร้อยครับ นี่สองร้อยสองร้อยไม่ไม่อยากจะมุรวม Robux ไปด้วยเป็นสองร้อยห้าสิบครับ โอเคแค่นี้ครับ